Ooh, I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of your loving.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนามานำเสนอรถกระบะ Isuzu เข้าใหม่ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะ Highlander เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว แซด ดี ดี ไอ นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้รถสวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวด้วยนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะคันนี้เป็นตัว Highlander ยกสูงนะคะ มีบันไดขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะ สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำกระจกไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power นะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ หน้าจอทัชสกรีนด้วย และเบาะหนังให้ด้วยนะคะ มีกล้องมองหน้า แล้วก็กล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ภายในสวยใสมากๆเลยค่ะ Isuzu D-Max Highlander เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z คันนี้นะคะ ด้านหลังสวยใสมากๆเลยนะคะ มีกรอบแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ ติดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะราคานะคะพิเศษมากๆอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ งวดละประมาณ ห้าพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์นาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ